มาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ ในบทที่ 8 ในข้อ 3 นะครับ ในการทดลองการแทรกสอดของยางได้ระยะระหว่างริ้วสว่างที่ชิดกัน 3.4 มิลลิเมตร บนฉากที่ไกลจากสลิต 3.3 เมตร บนฉากที่ไกลจากสลิต 3.3 เมตร นั้นก็คือ L นะครับ คือค่าของ L 3.3 เมตร และสลิตคู่ห่างกัน 0.5 มิลลิเมตร ก็คือค่าของ D นะครับ จงหาความยาวคลื่นแสงที่ใช้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าริ้วสว่างก็คือการแทรกสอดแบบเสริมกันนะครับ ถ้าเราจะหาริ้วสว่างที่ชิดกัน ก็จะได้ว่าเสริมกัน d sin เซตาเท่ากับ m แลมดานะครับ ซึ่งถ้าเราวาดรูปเพื่อให้มองเข้าใจนะครับ สลิตคู่ ก็เป็นแบบนี้ ตรงนี้คือฉากนะครับ นี่คือริ้วสว่างแรกที่จะเกิดนะครับ และนี่ก็คือริ้วมืด N คือริ้วมืด มันจะสลับกันครับ ริ้วสว่าง ริ้วมืด ริ้วสว่าง เขาบอกริ้วสว่างที่ชิดกันนะครับ ในกรณีนี้เราอาจจะหาระหว่าง A0 กับ A1 ก็ได้ หรือว่าจะหาระหว่าง A1 กับ A2 ก็ได้ครับ แต่ถ้าจะให้ง่ายเราก็หาจาก A0 กับ A1 ก็ได้ครับ ก็คือ จากสูตรเสริมกันริ้วสว่าง M มันจะเป็นอะไรได้บ้าง M มันก็จะเป็น 0 บวกลบ 1 บวกลบ 2 จุดจุดจุด ครับ 0 ถ้าเราแทน m ไป 0 นี่ก็คือริ้วสว่างแรกนะครับ แต่ถ้าเราแทน 1 ลงไปก็จะเกิด ก็คือหาระยะ d ที่ริ้วสว่าง ที่ริ้วสว่างแรกถึงริ้วสว่าง ตัวนี้ครับ ก็คือ ตรงนี้เราก็จะให้เป็น y แล้วช่องระหว่างสลิตก็คือ d นะครับ จากสูตร d sin เซตาเท่ากับ m lambda sin เซตาจากสูตรนะครับ เราก็จะแปลงเป็น y ส่วน l ได้ d คูณ y ส่วน l เท่ากับ m lambda ซึ่งในกรณีนี้เราจะหาริ้วสว่างที่ชิดกัน ฉะนั้น m เราก็จะแทนเป็น 1 นะครับ เพื่อหาริ้วสว่าง ที่ 0 กับริ้วสว่างที่ 1 m ก็เลยแทนเป็น 1 ซึ่งเขาบอก d มาคือ 0.5 มิลลิเมตร แล้วก็แปลงหน่วยคูณ 10 กำลังลบ 3 y เขาก็ y คือ 3.4 มิลลิเมตรนะครับ พอเขาบอกมาคือริ้วสว่างที่ชิดกัน 3.4 มิลลิเมตร L ก็คือระยะฉากกับสลิตนะครับ ก็คือ 3.3 เมตร แทนไปนะครับ ตัวเลขเราจะได้ลำดับออกมา มีค่าเท่ากับ 5.15 คูณ 10 กำลังลบ 9 นะครับ เมตร ส่วนในข้อต่อไปเป็นการทดลองสลิตคู่ของยังอีกแล้ว ถ้าเขาให้ระยะ L มา แล้วก็ให้ D มา และฉายแสงความยาวคลื่น 600 นาโนเมตร บนสลิตคู่ จงหาระยะ y ที่ อยู่เหนือจุดกลางที่มีความเข้มเฉลี่ยเป็น 75% ของความเข้มสูงสุดนะครับ จากการแทรกสอดนะครับ การแทรกสอด ก็จะมีสูตร ความเข้มก็คือ I เท่ากับ I max cos กำลังสองเฟส ส่วน 2 ซึ่งเฟส จากความสัมพันธ์นะครับ เฟสส่วน2พายจะเท่ากับ d sin เซตาส่วน แลมดา ซึ่ง sin เซตาก็เท่ากับ y ส่วน L นะครับ แทนไปก็เป็น ย้าย2พายไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็แทนในสูตรความเข้มจะได้ว่า 2ตัด2ครับ ซึ่งเราก็จะได้สูตรสำเร็จมาก็คือ I เท่ากับ I max cos กำลัง2 pi d y ส่วน lambda L นะครับ ซึ่งโจทย์ให้มาว่า ความเข้มเฉลี่ยเป็น 75% ของความเข้มสูงสุดนะครับดังนั้นเราจะสมมุติว่าความเข้มสูงสุดนั้นคือ 100 ความเข้มฉะนั้นความเข้มเฉลี่ยก็จะกลายเป็น 75 นะครับ เราก็ลองแทนไป I คือ 75 ส่วน I max 100 cos กำลังสอง พายค่าพายนี่เราต้องถ้าเรา จะคิดแบบมุมนะครับเราต้องแทนพายเป็น 180 ครับหน่วยก็จะเป็นองศา d ก็จะเป็น 0.25 แปลงเป็นเมตรนะครับ 10กำลังลบ2เมตร y คือค่าที่เขาหานะครับ แลมดาเท่ากับ600นาโนเมตร คูณกับ L เขาให้มาคือ120เซนนะครับ จากหน่วยเราจะเห็นว่า จากการคำนวณนะครับคิดเลขออกมา y จะมีค่าเท่ากับ 4.80 คูณ 10กำลังลบ5เมตรนะครับต้องระวังเรื่องการแปลงพายนะครับต้องแปลงเป็น180ถ้าเราจะเทียบกับองศานะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อ 8 นะครับ ฟิล์มฟองสบู่มีดัชนีหักเห 1.33 ลอยอยู่ในอากาศ ถ้าฟิล์มฟองสบู่หนา 115 นาโนเมตรจงหาความยาวคลื่นของแสงที่สะท้อนออกมาอันดับแรกต้องวาดรูปก่อนนะครับ แสงก็จะเดินทางมาจากอากาศ เป็นอากาศมีค่าเท่ากับ1ส่วนก็เข้าสู่ฟองสบู่ ซึ่ง n ฟองสบู่เขาบอกมาคือ 1.33 ครับ เสร็จแล้วเมื่อแสงเดินทางมานะครับก็เราก็ขีดเส้นรังสีสมมุติขึ้นมา สมมุติว่าเฟสเริ่มต้นของแสงที่เข้ามานะครับก็เป็น0เฟสคือ0เมื่อจาก n น้อยไป n มากครับจะเกิดการหักเหแล้วก็เกิดการสะท้อน จาก n น้อยไป n มากจะเกิดการสะท้อนนะครับ เฟสจะกลับกลายเป็น180แล้ว แสงก็จะหักเหเข้าไปใน ฟองสบู่ โดยมุมจะมีค่าแคบลงนะครับเพราะว่า n น้อยไป n มาก เซตาจะมีค่าน้อยลง เฟสที่หักเหเข้าไปก็กลายเป็น0นะครับ แล้วพอฟองสบู่ ข้างล่างก็จะเป็น n อากาศนะครับ1ซึ่ง เมื่อแสงเดินทางจาก ฟองสบู่ไปอากาศก็คือ n มากไป n น้อย จะเกิดการหักเหแล้วเกิดการสะท้อนซึ่งการสะท้อน เฟสจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็น n มากไป n น้อย0แล้วจากที่หักเห0ก็จะหักเหออกอีกนะครับ ซึ่งจะมีเฟสเป็น0การหักเหเฟสไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า เขาให้ความหนาของฟองสบู่มาคือ115นาโนเมตรก็คือระยะตรงนี้นะครับ ให้ความหนาคือ T เท่ากับ115คูณ10กำลังลบ9เมตร จะเห็นว่า นี่คือรังสีที่1นี่คือรังสีที่2นะครับ รังสีที่1จะเดินทางจากนี่มานี่ ส่วนรังสีที่2จะเดินทางจากนี่มานี่แล้วมานี่จะเห็นว่าทางเดินมันต่างกันอยู่ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับต่างกันอยู่2ทีคือลงแล้วก็ขึ้น ผลต่างทางเดินก็คือ2ทีนะครับ ซึ่งในที่นี้เฟสมันเป็นกรณีที่เฟสมันตรงข้ามกัน เขาต้องการให้แสงสะท้อนออกมาแสดงว่ามันต้องเกิดการเสริมกันนะครับแสงสะท้อนออกมาเสริมกันซึ่งเฟสมันตรงข้ามกันอยู่180จะให้เกิดการเสริมกัน เราก็ต้อง หารครึ่งแลมด้านะครับเพื่อให้เฟสมัน เพื่อให้มันเกิดการเสริมกัน ในกรณีเฉพาะเสริมกันนะครับ 2t ก็ต้องเท่ากับแลมด้า n ส่วน2นะครับ ซึ่งแลมด้า n อะ แลมด้า n มันจะเท่ากับแลมด้าส่วน n n ในที่นี้เราจะใช้ ดัชนีหักเหของ ฟองสบู่เพราะว่า n ในที่นี้ ความผลต่างทางเดินมันเกิดที่ ในฟองสบู่ครับเราก็เลยใช้ n ในฟองสบู่เป็นตัวแทนเข้าไป จะได้ว่า 2t เท่ากับ แลมด้าส่วน 2n ซึ่ง t ก็คือความหนาเขาให้มาแล้ว เราก็แทนเข้าไป แลมด้าคือที่เขาหา n ก็คือ 1.33 นะครับ ใช้ดัชนีหักเหตรงที่มีทางเดินแตกต่างกัน แลมด้าก็จะได้ออกมา 612 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตรนะครับ ส่วนในข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 11 แสงความยาวคลื่น 580 นาโนเมตรเคลื่อนที่ผ่านแก้ว 2 แผ่นที่วางใกล้กันดังรูปจงหาระยะ d ที่น้อยที่สุดที่ทำให้แสงที่ผ่านออกมาเป็นแสงสว่างขอวาดรูปใหม่นะครับ เขาให้ตรงนี้คือ d เขาหา d ที่น้อยที่สุดที่ทำให้แสง ที่ผ่านออกมาเป็นแสงสว่างแสดงว่าแสงที่ผ่านออกมาจะมีอันบนกับอันล่างนะครับให้เป็นอันที่1กับอันที่2แสดงว่ามันต้องเสริมกันมันถึงจะเกิดการสว่างนะครับอันดับแรกเรามาพิจารณาก่อนก็คือแสงเริ่มต้นที่เกิดขึ้นเราจะให้เฟสเป็น0นะครับ แล้ว พอ รังสีที่1ไป ตรงนี้คือ n อากาศนะครับ และตรงนี้คือ n วัตถุ ซึ่งเมื่อดัชนีหักเหมีค่าแตกต่างกัน จะเกิดการสะท้อนและหักเหครับ ซึ่งในที่นี้มันจะเกิดการสะท้อนจาก n อากาศไป n วัตถุ ซึ่ง n วัตถุในที่นี้เขาบอกว่าคือแผ่นแก้ว ซึ่งแผ่นแก้วมี n มากกว่า n อากาศอยู่แล้วนะครับ ก็คือชานก็เกิดการสะท้อนกลับเฟส 180 องศาครับ ซึ่งพอรังสีสะท้อนมาตรงนี้ก็จะมาเจอแผ่นแก้วอีก ซึ่ง n อากาศไป n แก้ว ก็คือ n น้อยไป n มากนะครับ ก็จะเกิดการกลับเฟสอีกครั้งหนึ่ง 180 กลับเฟสอีกก็กลายเป็น 360 หรือว่า 0 องศานะครับ พอคราวนี้รังสีก็จะหักเหผ่านแก้วแผ่นแก้วเข้าไป เฟสก็จะไม่เปลี่ยนแปลงคือ 0 องศานะครับ และไอ้ตรงนี้แสงที่มันหักเหผ่านมาก็จะเป็น 0 องศา ในรังสีแรกนะครับ มันจะเกิดหักเหแล้วก็สะท้อนจะกลับเฟสถ้า n น้อยไป n มากจะเกิดการกลับเฟสครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ารังสีที่ 1 รังสีที่ 2 นั้นเฟสมันตรงกันนะครับ เฟสตรงกัน ในกรณีนี้เขาถามเขาอยากให้ออกมาเป็นแสงสว่าง แสงสว่างก็คือมันต้องเสริมกันนะครับ ผลต่างทางเดินในที่นี้เราจะเห็นว่ารังสีที่ 1 เดินมาอย่างนี้ รังสีที่ 2 เดินมาอย่างนี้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  จะเห็นว่าต่างกันอยู่ 2D นะครับ เราก็ใส่ไปผลต่างทางเดินก็คือ 2D เท่ากับ คราวนี้มันเป็นกรณีเสริมกัน ซึ่งเฟสมันตรงกัน เราแลมด้าเราเลยไม่ต้องแลมด้ามันจึงเป็นจำนวนเท่าตัวของมันได้เองเลยครับ ก็คือแลมด้า n ได้เลย ไม่ต้องหารครึ่งแลมด้าครับ ถ้าหารครึ่งแลมด้าจะเป็นหักล้างกันนะครับ ซึ่ง d เขาให้หานะครับ ชั้น d ก็เลยเท่ากับ pi n ส่วน 2 ซึ่ง pi n ก็เท่ากับ pi ส่วน n นะครับ ก็ย้ายเป็นอย่างนี้ ซึ่ง n ในที่นี้นะครับ มันเป็น n ในที่นี้มันเป็น n อากาศ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 เป็น n อากาศเพราะผลต่างทางเดินเกิดที่บริเวณที่มันเป็นอากาศนะครับ ฉะนั้น n แทนเป็น 1 จะได้ว่า d เท่ากับ พายเท่ากับแลมดาส่วน2ซึ่งแลมดาเขาให้ค่ามานะครับคือ580นาโนเมตรแล้วก็คูณ10กำลังลบ9หาร2จะได้ออกมา290คูณ10กำลังลบ9เมตรนะครับ นี่คือระยะ D ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นข้อ 12 วัสดุชิ้นหนึ่งมีค่าดัชนีหักเห 1.3 ใช้สำหรับเคลือบบนแผ่นแก้วนะครับ เพื่อป้องกันการสะท้อนฟิล์มที่เคลือบนี้ต้องมีความหนาน้อยที่สุดเท่าไหร่เพื่อลดการสะท้อนของแสงความยาว 500 นาโนเมตร ลดการสะท้อนแสดงว่า เขาต้องการให้มันหักล้างกันนะครับเพื่อให้ไม่เกิดแสงนะครับ ให้มันหักล้างกัน อันดับแรกเราก็ต้องมาวาดรูปก่อน นี่ก็จะเป็น N วัสดุ แสงก็จะเข้ามาจากข้างบนนะครับ N วัสดุเขาให้มาคือ 1.3 แล้วก็มี เขาบอกว่าวัสดุที่ใช้เคลือบบนแผ่นแก้วฉะนั้นแผ่นแก้วก็เลยต้องอยู่ข้างล่างสุดนะครับวัสดุแล้วก็ตามด้วยอากาศข้างบน N แก้วเขาบอกมาคือ 1.50 นะครับ ซึ่งแสงจะเดินทางมาแล้วก็วาดสมมุติขึ้นมานะครับ เราสมมติเริ่มต้นว่าเฟสเริ่มต้นมันเป็น0นะครับ ซึ่ง n น้อย n น้อย ไป n มากนะครับเฟสจะกลับ ถ้าสะท้อนเฟสจะกลับนะครับมันก็เกิดการสะท้อน เฟสกลับจาก0องศาเป็น180องศา ให้เป็นรังสีที่1แล้วก็จะเกิดการหักเหเข้าไปใน วัสดุนะครับ ซึ่งมุมจะมีค่าแคบลง ปึ๊บ ซึ่งรังสีนี้พอมาเจอ n พอจะผ่านแผ่นแก้วก็จะเกิดการหักเหกับการสะท้อนขึ้น มันก็เกิดการหักเหมุมก็จะกว้างขึ้นนะครับพอ n น้อยไป n มาก มุมก็จะแคบลง ตรงนี้แต่ละเขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับ ก็คือ รังสีนี้จะเกิดการหักเหเข้าไปในแก้วแล้วก็จะเกิดการสะท้อนซึ่ง n น้อยไป n มาก การสะท้อนจะกลับเฟสนะครับ ซึ่งเฟสที่มันหักเหมาคือ0พอมันกลับเฟสมันก็เลยกลายเป็น180องศา แล้วพอมัน หักเหพอมันมาที่ n อากาศอีกทีมันจะเกิดการหักเหนะครับ n มากไป n น้อยเซตาก็ต้อง มากขึ้นนะครับ เฟสจะไม่เปลี่ยนในการหักเห ให้เป็นรังสีที่2และ เขาหาความหนาที่น้อยที่สุดเท่าไหร่เพื่อการลดการสะท้อนใช่ไหมครับเราก็ความหนาของ ฟิล์มที่เคลือบก็คือวัสดุที่เคลือบนี่ก็คือ ตรงนี้นะครับนี่คือความหนาให้เป็น T ให้ T เป็นความหนา ที่เราจะหา T คือ ความหนา ซึ่งจะเห็นว่ารังสี1กับรังสี2ผลต่างทางเดินมันต่างกันอยู่2 T นะครับ ซึ่งในกรณีมันเป็นเฟสตรงกัน เฟสตรงกัน แล้วเขาบอกว่าเขาต้องการลดการสะท้อนก็คือต้องการให้มันหักล้างกัน ไม่เกิดแสงขึ้นนะครับไม่เกิดแสงสะท้อนขึ้นมา ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นแบบหักล้างกัน ซึ่งเราจะได้ว่าผลต่างทางเดินเท่ากับ ในที่นี้แลมด้าก็จะต้องเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเพื่อให้มันเกิดการหักล้างกันนะครับเพราะเฟสมันตรงกันแลมด้าก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่ง ถ้ามันเป็นเท่าตัวเลยก็เกิดการเสริมกันนะครับแต่นี่มันเป็นหักล้างกันเราก็เลยต้องหาร2ให้มันเป็นครึ่งหนึ่ง ซึ่งแลมด้า n ก็เท่ากับแลมด้าส่วน n นะครับ โดย n ในที่นี้ จะเห็นว่าผลต่างทางเดินเกิดขึ้นที่วัสดุนะครับ n ในที่นี้เลยต้องใช้ n วัสดุ ก็คือ 1.30 เราก็แทนลงไป แลมด้าเขาให้มาก็คือ500นาโนเมตรนะครับ 1.30 หา t ออกมาย้ายข้างไปนะครับ t ออกมาจะได้เป็น 96.2 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตรนะครับ